ครับ จะรู้ได้ยังไงว่า ใคร ลบ หรือบล็อกไลน์เรา คลิปนี้มีคำตอบครับ ครับก่อนอื่นก็ต้องเข้ามาที่ หน้าไลน์ของเรานะครับ เข้าไปเลยครับ พอเข้ามาที่ไลน์ของเราแล้วไปที่หน้าหลักนะฮะ เข้าไปที่หน้าหลักเลยครับ ปึ๊บเข้าไปที่หน้าหลักเลย พอเข้ามาที่หน้าหลักแล้ว หน้าหลักของไลน์ของเรานะเราก็ไปที่ wallet นะฮะไอ้ขวาด้านมุมอ่ะมุมขวามือไปที่ wallet เลยครับ พอเข้าไปปุ๊บ ก็จะมาเจอ มันเขาจะขึ้นมาว่าเป็นหน้า wallet แล้วคุณไปที่ร้านสติ๊กเกอร์เห็นไหมอยู่ซ้ายมืออันแรกเลยครับคุณก็เข้าไปเลยนะครับร้านสติ๊กเกอร์กดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาที่ร้านสติ๊กเกอร์ปุ๊บ มันก็จะมีเป็น สติ๊กเกอร์ที่แนะนำอะไรอ่ะเยอะแยะหมดเลยแต่คุณก็เลือกสักอย่างหนึ่งคุณจะกดตรงไหนก็ได้สมมติว่าผมไปกดตรงนี้นะ ดูแลตัวเองด้วยนะไอ้หัวข้อแรกเลยผมกดเข้าไปเลยปุ๊บ คราวนี้เราก็เข้ามาที่หน้าสติ๊กเกอร์แล้วเราก็ ส่งเป็นของขวัญเห็นไหมฮะส่งเป็นของขวัญคุณก็กดเข้าไปเลยไปที่ส่งเป็นของขวัญ พอส่งเป็นของขวัญปุ๊บคุณก็เลือก เพื่อนคุณน่ะที่ว่าคุณบล็อกหรือลบไลน์หรือว่าอะไรแล้วคุณลองสมมติว่าผมส่งให้คุณคนนี้นะฮะคนแรกผมลองส่งดูก่อน แล้วก็ไปที่ต่อไปด้านบนนะฮะ เนี่ยเขาก็จะบอกว่าไม่สามารถส่งของขวัญได้เพราะ คนคนนี้มีสติกเกอร์ชุดนี้แล้ว คือคนคนนี้ที่แน่ๆคือยังไงเขาก็คงบล็อกไลน์ไม่งั้นก็ ลบไลน์เราไปแล้วสมมติว่าผมจะส่งให้คนนึงนะฮะ ผมจะส่งให้คนคนนี้ ผมกดไปเลยปุ๊บแล้วก็ต่อไปปั๊บเนี่ยเขาบอกว่ามันจะขึ้นมาว่า ซื้อเป็นของขวัญแล้วก็คุณก็กดเข้าไปแล้วเขาจะมีบอกว่าคุณมีเหรียญไม่พอ ต้องการซื้อเหรียญเพิ่มหรือไม่ เราก็กดยกเลิกไปเพราะว่าคนคนนี้คือยังไงก็ไม่ได้บล็อกเราแน่นอน เดี๋ยวผมเข้ามาใหม่นะผมออกไปใหม่แล้วกันผมออกไปจากหน้าจอใหม่แล้วกันคราวนี้ผมเข้ามาใหม่ครับไปที่ไลน์เรานะฮะ ไลน์ของเราเองปั๊บ แล้วเข้าไปเราก็เข้าไปที่หน้าหลัก กดไปที่หน้าหลัก แล้วก็กดไปที่ wallet แล้วก็เข้าไปที่ร้านสติ๊กเกอร์กดไปที่ร้านสติ๊กเกอร์เลยนะครับ คุณก็เลือกสติ๊กเกอร์มาชุดนึงคุณก็กดไปชุดนึงกดตัวไหนก็ได้ แล้วก็เข้าไปที่ส่งเป็นของขวัญ ส่งเป็นของขวัญนะครับแล้วคุณก็เลือกเพื่อน ที่คิดว่าเขาจะบล็อกหรือว่าลบไลน์แล้วผมสมมติว่าผมคลิกไปคนนี้ผมก็คลิกต่อไป เขาก็จะบอกว่าไม่สามารถส่งของขวัญได้เพราะ คนคนนี้มีสติ๊กเกอร์ชุดนี้อยู่แล้วคือหมายความว่า คนคนนี้ยังไงก็บล็อกเราแน่นอนไม่บล็อกก็ลบไลน์ไปแล้วสมมติผมส่งให้คนนึงนะฮะสมมติผมส่งให้คนนี้ ผมส่งไปปุ๊บแล้วก็ไปที่ต่อไป แล้วก็เนี่ยเขาก็บอกว่าซื้อเป็นของขวัญเห็นไหมมันจะขึ้น ประโยคว่าซื้อเป็นของขวัญคุณก็กดเข้าไปเขาก็จะบอกว่า คุณไม่มีเหรียญไม่พอ ต้องการซื้อเหรียญเพิ่มหรือไม่ คือเรากดยกเลิกไปซะคือคนคนนี้ยังไงเขาก็ไม่ได้บล็อกเราแน่นอนถ้าคนบล็อกเนี่ยเขาจะบอกว่า เขามีเหรียญอยู่แล้วไม่ต้องการอะไรเงี้ยคือคนคนนั้นน่ะบล็อกมันก็ลบเฟซเราไป คือพูดง่ายๆเป็น 1000% น่ะ คือเขาบล็อกหรือไม่งั้นก็ ลบไลน์เราไปแล้ว คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ